พระสมเด็จวัดระฆังนะฮะพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มองค์นี้ก็เป็นองค์ที่5ที่ผมมีอยู่ นะครับ องค์สวยนะฮะ องค์เทียบกับองค์ดาราดัง ที่เขาเล่นหากันอยู่ บล็อกพิมพ์ เป็นไงฮะเส้นซุ้มโค้ง เส้นซุ้มเห็นไหมฮะวิ่งมาตรงนี้ตรงศอกเนี่ย แล้วก็หักตรงๆขึ้นมาจุดตรงนี้แล้วก็โค้งตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดแล้วก็ตีโค้งแป้วลงมา แป้วลงมาแป้วลงมามาเบียดเส้นบังคับพิมพ์ นี่เส้นบังคับพิมพ์องค์นี้เห็นเส้นบังคับพิมพ์และเห็นเส้นบล็อกด้วยนะฮะ บล็อกด้วยเส้นบังคับพิมพ์และเส้นบล็อกด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเส้นบล็อกแบบไหน ดูเม็ดมวลสารครับ รอยรูพุน ของเม็ดมวลสารที่หลุดล่อนออกไปจากเนื้อพระเนี่ยนะฮะ เกิดจากการย่อยสลายของวัชพืช เนี่ยเห็นไหม เป็นรูดำๆนะฮะ นี่เม็ดมรกต อัญมณี เม็ดขาว ผงพุทธคุณ แป้งสุกข้าวสุกข้าวดิบนะฮะดูแขนนะครับ ดูเนี่ยดูหัวฐาน หมอนเนี่ยฮะโอ้โหเชิดสูงเลยนะครับ เป็นแอ่งโค้งลงมาเลยนะฮะ นี่ครับ เราดูฐานสิงห์นะฮะ เว้าตรงหัวฐานสิงห์เนี่ยเว้าเข้าไปหลุมเข้าไปแล้วก็ตกท้องช้าง ตกท้องช้างตกท้องช้างตกท้องช้างเห็นไหมฮะแล้วก็เว้าขึ้นมา มาดู นี่ ขอบเห็นไหม เส้นขอบบังคับพิมพ์ กับขอบบล็อก ขอบบล็อก ตรงสุดของพระสมเด็จเนี่ย และขอบบล็อก นี่ ดูด้านหลังครับด้านหลังก็สวย สดงดงามเช่นเดียวกัน นี่ โอ้โหดูเม็ดสิครับ เม็ดผงพุทธคุณ มวลสารทั้งหลายแหล่ สวยสง่างามครับ เม็ดขาวๆเนี่ยเยอะเลยนะฮะ สวยงามจริงๆ